หลัง 11.11 ยอดขายตกทุกทีเลย จะทำยังไงนะให้ขายได้ดีทุกๆวัน และขายดีทุกๆเดือนค่ะ ด้วยเทคนิคการสร้างภูเขาไฟระเบิดยอดขายหลาย ๆ ลูก ให้ขายดีทุกๆวันไม่ง้อแค่วันแคมเปญ คอร์สนี้จะช่วยให้คุณขายได้ขายดีทั้งในวันแคมเปญและนอกจากวันแคมเปญ โดยในวันแคมเปญคุณสามารถจะสร้างยอดขายได้สูงสุดถึง 30 เท่า ด้วยภารกิจ 3 ประการทำให้ลูกค้าเข้าร้านคุณทำให้ลูกค้าติดเบ็ดคุณ และทำให้ลูกค้าอยู่หมัด อดรนทนไม่ได้ต้องจ่ายเงินซื้อสินค้าในร้านค้าคุณ คอร์สนี้นะคะไหมกลั่นจากประสบการณ์ในการเข้าร่วมวัน Mega Campaign และวัน Double Day กับ Lazada และ Shopee กว่า 50 ครั้ง ตลอด 10 ปีที่ผ่านมา เอามาเล่าให้คุณฟังว่าในการเตรียมตัวเพื่อได้ยอดขายสูงสุด การได้ยอดขาย 30 เท่าไม่ใช่เพียงแค่ความฝัน ถ้าใครอยากจะรู้นะคะ ต้องเข้าไปลงเรียนในหลักสูตรนี้ค่ะ กับคอร์ส Double Day Say Yes โกยยอดสูงสุดในทุกวันเลขเบิ้ลให้คุณไม่พลาดยอดขายในวันแคมเปญใหญ่และทุกๆวัน Double Day ค่ะ กว่า 10 ปีที่ทำการค้ากับ Lazada และสร้างยอดขายมาแล้วกว่า 500 ล้านบาท หลักสูตรนี้ค่ะได้รับการการันตีจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ว่าได้มาตรฐานและใช้ได้ผลจริง การันตีด้วยนะคะ ลูกศิษย์กว่า 20,000 รายทั่วประเทศ การันตีด้วยผลงานของไหมเองค่ะ ที่ขายบนร้านค้าโซนาและอีกหลายร้านค้าบน Lazada วันนี้ค่ะไม่ต้องรออีกต่อไป ถ้าตัวไหมทำได้ ตัวคุณก็ทำได้ค่ะ